วิทยานี่มีความสำคัญผมบอกแล้วว่าการศึกษาเป็นบ่อเกิดของปัญญา ได้รับการร้องเรียนจากเด็กผู้ปกครองจำนวนมากนะครับว่าหลักสูตรการเรียนในปัจจุบันนั้นยังมีความไม่เหมาะสมอยู่บางประการเช่นการให้ความรู้ในวิชาต่างๆน่าจะปรับให้เหมาะสมกับวัยของเด็กมากกว่าที่จะเรียนในวิชานั้น ตั้งแต่เล็กๆบางอย่างมันไม่ควรจะเรียนตอนเล็ก นะอาจจะเป็นวิธีการคิดแบบปัจจุบันนะครับเพราะโลกปัจจุบันเนี่ยก็คิดใหม่ นะพอให้เด็กเรียนตั้งแต่เล็กๆ สมัยก่อนเรียนแล้วก็จบไปเป็นเรื่องๆเป็นวิชาตามวัย นะครับ คือเป็นเด็กก็รู้เท่านี้พอ โตขึ้นก็ไปเรียนวิชาอื่นวิชาโน้นวิชานี้เพราะบางวิชามันไม่เหมาะสมที่ต้องเรียนตลอดแต่เขาบอกว่าตอนเนี้ย วิชาเนี่ยมันเยอะมากสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ย มีวิชาเยอะมากแล้วก็เด็กก็ต้องเรียนทุกวิชาเพียงแต่เรียนพื้นฐาน แล้วต่อไปพอปีต่อไปก็เรียนเท่าเก่าวิชาเท่าเก่ายากขึ้น ยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด็กมันก็ไม่ว่างตั้งแต่เด็กๆเนี่ย นะเด็กไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็เรียนเยอะไม่เข้าใจไม่แน่นเป็นภาระในการทำการบ้าน ไม่มีเวลาให้ผู้ปกครอง อบรมสั่งสอนช่วยงานบ้านเพราะฉะนั้นทำให้เด็กสมัยใหม่เนี่ยหยิบจับอะไรไม่เป็นนะ ไม่เป็นพ่อแม่ทำให้หมด ทำงานบ้านก็ไม่เป็น นะข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องเรียนรู้เด็กโตต้องเรียนให้เหมาะสมกับวัยเราเข้าใจว่าต้องเตรียมเด็กไปสู่อนาคตต้องแข่งขันกับโลกภายนอกต่างประเทศ ถ้าเราได้เด็กฉลาดไม่กี่คนที่ไปชนะเหรียญมาแต่ที่เหลือโง่ทั้งประเทศผมว่าไม่ใช่นะ
ในโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ได้มอบนโยบายไปให้กระทรวงสาธารณการเป็นผู้ทำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการได้รับภาระโครงการนี้มา โครงการนี้สาเหตุเกิดมาจาก ปัญหาของตัวที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยเฉพาะตัวหนึ่งที่เราดูก็คือโอเน็ตเนี่ยเรายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกลางเยอะมากเรื่องที่สองก็คือสังคมเองนะครับบ่นว่า เด็กของไทย เยาวชนของไทยที่เป็นนักเรียนอยู่เนี่ยเรียนจนหัวโต แบกกระเป๋าสัมภาระ กลับไปถึงบ้านก็เรียนกวดวิชาอีกเรียนไปจนถึง2 ทุ่ม 1 ทุ่มกลับไปก็นอนหลับ เครียดหัวทิ่มนอนหลับ คำถามก็ถามมาว่า เด็กเหล่านี้มีความสุขหรือไม่
ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย เข้าใจว่าเขาจะไม่ต้องสอนเพื่อว่าครูจะได้ไม่ต้องสอน
เอ๊ะพอลดเวลาเรียนเนี่ย จะปล่อยลูกๆกลับบ้านเลยไหมก็ยังมีความกังวล
เด็กมันจะได้รับผลประโยชน์เต็มที่หรือเปล่า
เล่น สนุก
แล้วก็จะได้ลดน้ำหนักด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ จะได้ปฏิบัติได้ผ่อนคลายจากวิชาการ
หนูชอบจะให้มีกิจกรรมมากกว่า เพราะว่าถ้าเรียนแบบเต็มแม็กเลย มันไม่ใช่วิชาที่เราเลือกเอง แต่ถ้ามีกิจกรรมมาให้ นั่นหมายถึงว่าเราจะมีวิชาที่เราเลือกเอง ซึ่งเราจะได้ทำตามที่เราชอบ มันจะเป็นการส่งเสริมความถนัดของเรามากกว่า
พอเริ่มมาคิดก็รู้สึกว่ามันเป็นการดีที่ลูกไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ได้ความรู้เยอะๆ ได้วิชาการที่ตัวเองชอบ ตัวเขาเองเขาจะรู้ว่าเขาชอบอะไร
ผมถือว่าเป็นโอกาสของเด็กไทย นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ซึ่งเป็นกิจกรรมบังคับตามหลักสูตร
ได้จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เด็กก็จะมีความสุขกับการเรียน
นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติและได้ฝึกทักษะตัวเองเนี่ยทำให้ความรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นเป็นความรู้ที่ถาวรต่อไป
สนุก มีเวลาพักเล่น ก็ผ่อนคลาย ผมชอบเลย
โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ ก็จะเน้นในเรื่องของวิชาการต่างๆ เช่นในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของทักษะการคิดที่จะเสริมสมรรถนะของนักเรียนทางด้านวิชาการ
บางคนให้ไปนั่งเรียนเลขเขาไม่ถนัดทางเลข แต่เขาต้องนั่งเรียนอยู่ ก็หนักสำหรับเขาอะนะคะ แต่พอมีกิจกรรมตรงนี้เปิดขึ้นมา ให้เด็กได้ตามความต้องการของเขาครูแค่เป็นคนที่แนะนำให้คำปรึกษา เขาทำงานร่วมกันเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเขาจะคุยกันเขาจะแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วงานจะออกมาได้อย่างดี ตามความสามารถของเขาที่เขาแก้ปัญหาออกมาด้วยตัวเขาเอง
ดูจากเด็กๆทุกๆห้องที่มาเรียนนะครับ ก็จะดูอยากมาเรียนถึงเวลาเนี่ยรีบมาวิชาเสริมอื่นๆ ที่เรียนนอกห้องเรียนเนี่ยเด็กเขาจะรีบลงมาทำกิจกรรม เพราะว่าดูเขาจะมีความสุข
กิจกรรมในการเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์และค่านิยม เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังในเรื่องของทำอย่างไรที่จะให้เด็กตระหนักและก็มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือไม่ในเรื่องของคุณธรรมที่เราต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของจิตใจ ให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรม
จิตสาธารณะก็คืออยากจะให้ช่วยอาสา มีงานอะไรก็ช่วยกันไป
มีส่วนร่วมในการช่วยกันจะได้มีทักษะในการคิด
งานจะได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
เวลามีกิจกรรมอะไรค่ะ ก็ควรจะไปทำกิจกรรมบ้าง แต่ว่าถ้าเรียนอย่างเดียวมันก็จะเครียดเคร่งเครียดเกินไป
ไม่มีผลกระทบในเรื่องที่เด็กจะได้วิชาการน้อยลงแน่นอน แต่เด็กจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น พอเขามีเรื่องของจิตสาธารณะเข้ามาในใจแล้วเนี่ยแน่นอนครับโตขึ้นต้องเป็นเยาวชนที่ดีแน่นอน มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเขาถึงครอบครัวเขาด้วย ถึงโรงเรียนแล้วสุดท้ายก็ถึงประเทศชาติ
เพราะเวลาเรียนรำนั้นหนูมีความสุขค่ะ จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ ความรู้เรื่องนาฏศิลป์ไทย ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรม มารยาทไทย คือตัวหนูก็คือรู้สึกมีความสุขเวลาได้รำอยู่แล้วอะค่ะ พอมารำทีก็ว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เวลาเล่นเกมอะค่ะ ก็ ให้พักสายตาบ้างก็หันมารำบ้าง หันมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์บ้าง ดนตรีบ้าง จะได้เป็นหนึ่งคนในกลุ่มหนึ่งที่จะอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย
ทักษะในการทำงานหรือที่จะเตรียมการเพื่อให้เด็กได้มีทักษะประกอบอาชีพติดตัวไป ตรงนี้ก็เป็นหมวดที่ 4 ที่เน้นในเรื่องของการฝึกให้เด็กได้ปฏิบัติ ถ้าเป็นกลุ่มในวิชาที่อยู่ในหลักสูตรก็คือเป็นการเสริมในกลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยี ได้ฝึกทักษะในการประกอบอาชีพที่จะไปเลี้ยงชีพได้ อย่างน้อยก็ได้ฝึกทักษะในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
เด็กส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาเรียนในโรงเรียนนานแล้วถึงเวลาเขาก็ไปเรียนพิเศษอยู่แล้ว และทีเนี้ยเขาก็จะมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์แทนที่เขาจะไปฝึกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เขาจะได้ช่วงเย็นของแต่ละวันเพิ่มขึ้นไปด้วยผมว่าก็ดีนะครับ จะได้พัฒนา EQ กับ IQ พร้อมกัน
ตอนนี้รัฐบาลเปิดโอกาสให้เราได้เพิ่มเวลารู้กับตัวเองเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ กิจกรรมที่เป็นทางเลือก สำหรับเตรียมความพร้อมในอนาคตที่เราจะเรียนจบแล้วไปประกอบอาชีพ ต่อไปนี้เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ตัวเองแล้วฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้มันเป็นโอกาสที่เสียเปล่า อยากให้นักเรียนทุกคนหรือพวกเราทุกคนเนี่ยพิจารณาเลือกในสิ่งที่เราชอบก่อน ยังไม่ต้องรู้หรอกว่าเราจะทำได้ดีหรือไม่ดียังไง เอาเราชอบและสนใจก่อน ผมเชื่อว่ามันจะเป็นพื้นฐานของชีวิตแล้วก็อนาคตที่ดีของพวกเราได้ครับ